มาอีกหนึ่งเรื่อง
การเมืองภายในประเทศ
พรรครวมไทยสร้างชาติพูดไม่อ้อมค้อมฮะพรรคแตกฮะและวันนี้คุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ ค่ะ เขาออกมาแฉนะคุณสุชาติก็ออกมาแฉคุณเอกนัฏบอกว่าคุณเอกนัฏเนี่ยโทรขอความร่วมมือนะคะในการขับคุณพีรพันธ์ออกจากการพ้นพรรคนะนอกจากนั้นเขายังแฉอีกบอกโอ้โหแฉนะเรื่องการตั้งชุดสุดซอยนะมีคนตามเก็บย้ำนะ18 สสยังเหนียวแน่นลั่นไม่ขอร่วมกิจกรรมพรรคอีกต่อไปค่ะนะคะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ตอบโต้นะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็เลขาธิการพรรคกรณีที่นายสุชาติเนี่ยไม่ยอมรับโทรศัพท์นะคะโดยนายสุชาติแฉบอกว่านายเอกนัฏเนี่ยโทรขอหารือเพื่อขอความร่วมมือคือขับไล่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ยนะคะหัวหน้าพรรคออกจากตำแหน่งนะคะโดยยอมรับว่าเขาโทรมาแต่ว่าไม่ได้รับสายเพราะว่าไม่ทราบเจตนาพร้อมยืนยันว่าสส18 คนเนี่ยนะคะที่ลงชื่อเนี่ยยังยึดมั่นแนวทางเดิมแม้สสชุมพร3คนจะถอนตัวแล้วก็ระบุนะคะว่าเอกสารที่ลงชื่อเนี่ยเขามีหลักฐานนะหลักฐานภาพถ่ายแบบชัดเจนค่ะ
เอาทีละประเด็นคือประเด็นที่พี่เป๊กอธิบายตรงนี้ก็คือว่าคุณสุชาติบอกว่าจริงๆเนี่ยคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยโทรศัพท์มาหาเนี่ยก็คือเมื่อวันที่
ค่ะ
ช่วงวันที่9 มิถุนายนคือโทรมาฮะลักษณะก็คือว่าเหมือนกับว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราร่วมมือกันไหมเราขับ
เอาคุณพีรพันธ์ออก
คุณพีรพันธ์ออกจากการเป็นรัฐมนตรีดีกว่านะฮะแต่วันนี้ปรากฏว่าคุณสุชาติออกมาแฉฮะบอกว่าก็คุณเอกนัฏเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนที่เสนอแนวคิดนี้อ่ะแต่ตัวเองบอกว่าไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วนะฮะแต่ทีนี้ยังฮะคุณสุชาติคราวนี้แฉทีมของคุณ
ค่ะ ไม่เพราะคุณสุชาติเขาอย่างนี้เลยเขาแสดงความไม่พอใจเลยอ่ะก็คือมันเป็นท่าทีของคุณเอกนัฏนะโดยกล่าวหาว่าชุดสุดซอยเนี่ยก็ตามไล่เก็บคนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบคนจีนพร้อมแนะนะคะว่าผู้ถูกกระทำเนี่ยใครโดนนะให้ไปแจ้งความแบบถูกต้องยืนยันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆแล้วก็วิจารณ์ว่าการแก้ไขข้อบังคับพรรคนะคะเพื่อกีดกันตนเองของพวกสสที่เห็นต่างเป็นการลิดรอนสิทธิ์ค่ะเพื่อย้ำว่ารัฐธรรมนูญนะยังคงคุ้มครองสสให้สามารถหาพรรคใหม่ใน30วันหากถูกขับออกจากพรรค
เอกนัฏแล้วฮะ อธิบายตรงนี้ก่อนดีกว่าคืออย่างนี้ฮะคือคุณสุชาติเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าคุณเอกนัฏเนี่ยเขามีการตั้งทีมสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะเวลาไปตรวจเหล็กผิดกฎหมายไปตรวจโรงงานผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นแต่คุณสุชาติกลับมาแฉบอกว่าพอชุดสุดซอยเขาไปปฏิบัติการอ่ะมันมีชุดตามเก็บฮะตามเก็บอะไรไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่เอาเป็นว่ามีชุดเคลียร์ฮะใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไปตามเก็บชุดสุดซอยอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะ
โอ้อ้าว
เอาอธิบายแบบนี้แล้วกันตามความหมายของคุณสุชาติเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นก็เลยตั้งคำถามไงว่า
ค่ะ
ชุดสุดซอยแบบไหนกันของคุณเอกนัฏเพราะหลังจากมีชุดสุดซอยไปมันมีชุดตามเก็บ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันฮะ
ยังไม่จบค่ะท้ายสุดนะสุชาติเขาประกาศจุดยืนค่ะเขาบอกว่าไม่ขอร่วมกิจกรรมของพรรคอีกต่อไปค่ะพร้อมยืนยันนะคะจุดยืนสนับสนุนรัฐบาลของคุณแพทองธารค่ะแล้วก็ย้ำว่าหนังสือที่ยื่นให้นายกรัฐมนตรีนะมีเจตนาเพียงให้เข้าใจถึงความอึดอัดในการทำงานร่วมกันกับพรรคเท่านั้น
ก็คือหนังสือที่ลงชื่อร่วมกัน 21 สสเนี่ยนะฮะที่ขอให้ มีการปรับเปลี่ยนนะฮะรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะฮะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแล้วก็คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็คือให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะเหมือนกับออกจากตำแหน่งนั่นแหละแม้ว่าเมื่อวานนี้คุณขิงเอกนัฏเองก็บอกว่าในบรรดา 21 สสที่ลงชื่อบางคนเขาไม่รับนะบางคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เซ็นแต่คุณสุชาติอย่างที่พี่เป็กกี้บอกไปเขายืนยันฮะ21 รายชื่อเหล่านี้เซ็นจริงฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือในมุมของคุณสุชาติแต่คนที่เขาไม่รับคุณสุชาติก็ตั้งคำถามฮะบอกว่าเป็นเพราะอะไรเพราะตอนเซ็นมันมีหลักฐานนะว่าคุณเซ็นจริงๆคุณรับรู้ในการเซ็นส่วนนี้
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันฮะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติก็ตอบโต้คุณสุชาติเลยบอกว่าทุกเรื่องที่พูดเนี่ยทั้งกรณีบอกว่าจะไปร่วมมือกับคุณสุชาติเพื่อล้มคุณพีรพันธ์น่ะเพื่อสร้างความวุ่นวายแล้วก็ปลดคุณพีรพันธ์ออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคก็ยืนยันเลยไม่เป็นความจริงและส่วนที่กล่าวหาอีกบอกว่าทีมสุดซอยเนี่ยไปตรวจสอบแล้วจะมีทีมตามไปเก็บเงิน คุณเอกนัฏบอกถือว่าเป็นข้อหาที่หนักมากซึ่งคุณสุชาติก็ควรจะพูดชัดๆบอกมาเลยว่าใครเป็นคนไปเก็บ โอ้โห รอยร้าวในพรรครวมไทยสร้างชาติมันยิ่งกว่าแก้วอีกฮะมันไม่แค่แก้วที่แตกฮะแก้วทุบไม่เหลือเลยฮะตอนนี้ทีนี้คุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีฮะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรฮะเมื่อวานนี้ก็ไม่ตอบคำถามฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องของกรณีที่ 21 สสเนี่ยส่งหนังสือบอกนายกบอกว่ายังไม่ทราบค่ะปรากฏวันนี้นักข่าวก็ถามอีกฮะ ได้รับหรือยังคะท่านนายกเอกสาร 21 สสพรรครวมไทยสร้างชาติลงชื่อขอให้ปรับคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินายกรัฐมนตรีฮะ บอกว่าอ๋อก็เป็นเรื่องของในพรรคอะค่ะขอให้เขาเคลียร์กันเองไม่เกี่ยวกับเราแล้วเมื่อถามถึงความคืบหน้าในการปรับคณะรัฐมนตรีว่าไปถึงไหนแล้วนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ายังไม่มีอะไรค่ะแล้วก็ นักข่าวก็ถามถึงอีกฮะกรณีที่คุณอนุทินชาญวีรกูลฮะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาสัมภาษณ์บอกว่าจำได้ไหมที่ผมมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอ่ะมันมีสัญญาช็อกมิ้นไงที่พรรคเพื่อไทยอ่ะสัญญาปฏิญญาช็อกมิ้นในการปรับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอ๋อก็คงเดี๋ยวคุยกันค่ะ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้ม เชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้